สวัสดีครับ <coughs> เจริญธรรมนะครับ ยาม แดดเปรี้ยงเลยครับผม
รถไฟโก้ครับ 7305ครับส่งเกียรติ
เที่ยง 45 นะครับ ปทุมนะครับ ขอนอบน้อมแด่คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์นะครับ ก็ <coughs> ช่วงนี้คงจะอัด 3 คลิปนะครับ สั้นบ้างยาวบ้างแล้วแต่ สติปัญญานะครับ ว่าจะได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะครับผม สวัสดีพี่ไพศาลนะครับ ก็ <coughs> จัดฉากเป็นนั่งครับ นี่ <laughs> มันเงานะครับ ร้อนมากนะครับ ตอนนี้ก็ยังดีมีพัดลม เกียร์สอง ก็ ชวนคุยนะครับผม ได้ภาษาบาลีวลคำก็ยังดีนะครับ วันนี้ก็จะมา คุยภาษาบาลีนะครับ เอาเป็นว่าเรื่อง ความยึดติดนะครับ ยึดติดก็คือ อุปทานนะครับ คำเดียวเลยวันนี้ <coughs> เอ๊ยยังไงจึงที่เรียกว่ายึดติดนะครับ ก็ เคยได้ยินคำว่า พระปัจเจกพุทธเจ้าไหมครับ น่าจะเคยนะครับ สายธรรมะนี่ต้องเคยทุกท่านนะครับ เคยได้ยินนะครับ แล้ว เคยได้ยินเนี่ยน่าจะได้ยินทุกท่านนะครับ ที่ ฟังคำสอนพระพุทธเจ้าใช่ไหมครับ แต่ว่า ถามว่า เคยเห็นไหม ไม่ นะครับ ถามต่อว่าเชื่อไหม ผมว่าหลายคนเชื่อนะครับ เชื่อทั้งๆที่ไม่เคยเห็นนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าเรามีความยึดมั่น ถือมั่นในคำคำนี้นะครับ ว่า คำคำนี้ต้องเป็นผู้ที่ สูงส่งมากรองจากพระพุทธเจ้าใช่ไหมครับ คิดอย่างนี้ดีไหม ดี ครับ ดี แต่เห็นไม่เห็นนั้น ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ยึดอย่างนี้มันจะไปต่อได้ไหม ในทาง มันจะไปสุดได้ไหมในทางธรรมนะครับ ผมว่าก็ไปได้นะ แต่ก็ไปแบบยึดๆนั่นแหละ ยึดคำนี้แหละไป ยึดไปไหนยึดไป เข้าไฟแนนซ์ไม่ใช่ ยึดเข้านิพพาน <laughs> ยึดเข้านิพพานเลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนเรามัน ไม่ผิดไง ผมก็ยึด พระปัจเจกพุทธเจ้าต้องดีแน่นอนเลย มีทั้งปัจเจกมีทั้งพระพุทธเจ้า ท่านไม่ชอบสอนใครเนี่ย จำมาอย่างแบบนี้ ทีนี้ผมก็อยาก เป็นคนอยากรู้อีกไงทำไมท่านไม่สอน ขนาดบางคน จำศีลตัวเองยังไม่ได้เลย อย่างพระบวชใหม่พระหนุ่มเณรน้อยยังไม่รู้เลยว่าศีล270กว่าข้อ มีอะไรบ้าง เขายังสอนเลยใช่ไหม อย่างพระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ยเป็นใคร มีรูปร่างหน้าตายังไง ทำไมคนจึงยึดถึงติดอุปทานตัวนี้เยอะ มันไม่ผิดแต่ว่ามันใช่หรือไม่ใช่นะครับ แล้วคนสอนธรรมยุคนี้ล่ะ กับพระปัจเจก มันหน้าตาเหมือนกันไหม หน้าตาแบบนี้ไหม ใส่ชุดแบบนี้ไหม หรือยังไง นะครับ เสาหลักของศาสนาเราก็คือ พระพุทธพระธรรม พระสงฆ์ใช่ไหมครับ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่ พระพุทธเจ้า พระองค์ ดับขันธปรินิพพานไปแล้วใช่ไหมครับ เหลือแต่พระธรรม พระธรรมนี่ก็ยัง ขิงกันอยู่นะครับยัง โต้กันอยู่นะครับถึงขั้นเอาไปออกรายการโหนกระแส ครับอาจารย์นัทครับดร.นัทกับดร.เบียร์นะครับ ก็กินกัน ไม่ลงนะครับ เพราะว่า เก่งทั้งคู่นะครับ ทีนี้ ในเมื่อพระปัจเจก เรายึดอุปทานว่า เรามี จินตนาการว่าท่านต้องดีเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ แต่ก็ไม่มีใครเห็นสักคนนะครับ แต่ก็ยึด แต่พอมีคนมาสอนธรรมะคนธรรมดามาสอนธรรมะ กลับไม่เชื่อนะครับ แต่ก็เชื่อว่ามีพระปัจเจก แล้วท่านก็ไม่มาสอนด้วยแต่ก็เชื่อ มันก็แปลกดีนะ มันแปลกดีนะ แต่ตอนนี้ ในเมื่อพระพุทธองค์ก็ไม่อยู่นะครับพระธรรมก็เถียงกันนะครับ เราคงต้องมีหลักอยู่หลักเดียวแล้วตอนนี้ คือพระ แต่พระก็ขยันเป็นข่าวเสียเหลือเกินนะครับ ผมว่าพระคนคงไม่อยากเป็นข่าวหรอกแต่ว่า ตำรวจเขาก็ ขยัน เทคโนโลยีพร้อมนะครับ หรือว่าพระเจ้าอโศก ยุคนี้เป็นยุคพระเจ้าอโศกจับ อลัชชีนะครับ พระมั่วสีกาพระมั่ว หนุ่ม พระอมเงินพระอม กฐินพระป่านะครับ อันนี้พูดเฉพาะมีหลักฐานนะครับ แล้วก็ คงจะมี ต่อไปเรื่อยๆเนื่องจาก เทคโนโลยีนะครับมันสูงนะครับ แล้วท่านก็เป็นคนถ่ายตัวเองไว้ด้วยครับก็เลย ไม่ต้องสืบยากนะครับ แล้วพระส่วนมากที่รวยก็ไม่ค่อยเก่งเรื่อง Socialcam นะครับไม่รู้ระบบ นะครับ ยังไม่รู้ระบบมันว่ามันมีฤทธิ์ขนาดไหนนะครับ Socialcam นะครับก็อย่างที่บอกไป ว่าถ้า สมัยก่อนนะครับ พระองค์ยังอยู่ก็คงจะ ถ่ายทอดธรรมะได้ง่ายดายนะครับไม่ต้อง ดำเนินพระบาทเปล่าไปไกลๆนะครับ คลิปนี้จะขอนะครับ พูดถึงนะครับ องค์พระอาจารย์ ตะวันนะครับ วัดถ้ำแจ้งจังหวัดลำปาง สักเล็กน้อยนะครับ คำนวณคาดคะเนแล้วจาก บุญบารมีอันเล็กน้อยของผมคิดว่าท่านคงจะไม่โกรธนะครับ เพราะท่านเป็นพระ อารมณ์ดีนะครับ เราคงต้องยึดพระสงฆ์นะครับเป็นสรณะไปก่อนนะครับ ตราบใดที่ท่านยังไม่มีหลักฐานมัดตัว เราต้อง เคารพไปก่อนเพราะว่าเด็ก เด็กเล็กๆก็ต้องอาศัย วัด โบสถ์ นะครับ พระปฏิมากรนะครับ ประติมากรรมนะครับใหญ่ๆ เพื่อที่จะโน้มใจเขาให้อ่อนลงไปก่อนนะครับ ส่วนพระถ้าท่านทำผิด นั้นนะครับนี่ผมไม่ได้พูดถึงพระอาจารย์ตะวันนะ อันนี้ผมพูดถึง ข่าวที่มีหลักฐานชัดเจนนะครับ จะพูดถึงพระอาจารย์ตะวันแต่ในด้านที่ว่า เอาท่านเป็นหลัก เสาหลักก่อนนะครับ คือ พระองค์ไม่อยู่พระธรรมยังเถียงกันนะครับ ก็มีพระสงฆ์ที่ท่าน โกนผม นุ่งผ้าสามผืนนะครับ แสดงธรรม ให้คนที่ยังไม่ ได้เจาะลึกถึงขั้นที่จะหลุดพ้น เอาคนส่วนใหญ่ไปก่อนนะครับ อนาคตค่อยว่ากันนะครับ ทีนี้ <coughs> คนที่ปฏิบัติธรรมตอนนี้ ยึดคำว่าพระปัจเจกกับพุทธเจ้านะครับ ทั้งๆที่ไม่เคยเห็น แล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าท่านสอนเรื่องอะไรนะครับ แต่พอมีคน ที่เป็นฆราวาสมาสอนธรรม กับปฏิเสธนะครับ อันนี้มันเป็นเพราะตัวอุปทานนี่แหละยึดนะครับ ยึดในสิ่งที่มองไม่เห็น แต่ว่าคนมาบอก จะบอกชัดๆบอกคำสอนพระพุทธเจ้าชัดเรากลับไม่เชื่อนะครับ มันไม่เป็นอะไรมันเป็นไปตาม สัญชาตญาณนะครับเป็นไปตามญาณ ภูมิ ญาณดั้งเดิมของใครของมันหรือสัญชาตญาณนะครับ เขาไม่เชื่อเขาไม่ รับเขาปฏิเสธมันย่อมเป็นไปตามญาณของเขานะครับ หน้าที่ของใครก็คือหน้าที่ของมันหน้าที่ของคนสอนก็สอนเรื่อยไปจนตาย เพราะถ้าไม่สอนนะครับ YouTube ก็ไม่จ่ายตังค์ นะครับไม่ลงคลิป YouTube ก็ไม่ให้ ต่อให้ท่านเป็นพระอะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่สอนก็ไม่ได้ นั่งอยู่เฉยๆนึกเฉยๆมันเข้าสู่ระบบ YouTube ไม่ได้ต้องอัดคลิปแล้วก็มาลงนะครับ พูดดีคนก็ติดตามพูดไม่ดีคนก็ติดตามยาก นะครับ เราเอาเขาเข้ามาก่อนแล้วเราค่อยมา เจรไนนะครับเจรไน ครับ อันดับแรกเจรไนตัวเองก่อน เอาตัวยึดตัวนี้ออกไปจากหัวก่อนนะครับ ถ้ากลัวก็ไม่เป็นไรยึดต่อไปยึดจนไปเข้า ไฟแนนซ์นะครับไม่ใช่ยึดจนเข้านิพพานไปเลยนะครับ อย่างคำว่าอริยมรรค มีองค์8อริยสัจ4ขันธ์5พระองค์ทรง แสดง ด้วยการสมมุติชื่อขึ้นมา ให้ลูกศิษย์ ยุคแรก ฟัง เรื่องในจิตพระองค์ใครจะรู้นะครับอย่าไปยึดนะครับ สอนก็สอนไปนะครับแต่เพียงแค่นี้ก็ทำให้คนหลุดพ้นได้แล้วนะครับ บางคนก็หลุดพ้นจริงบางคนก็ คิดว่าตัวเองหลุดพ้นนะครับไม่เป็นไร ขออย่างเดียวอย่าไปฆ่าคนเหมือนองคุลิมานก็แล้วกันนะครับจะยึดก็ยึดไปไม่ว่ากันนะครับ คลิปนี้ก็ จำชื่อพระอาจารย์ตะวันได้ องค์เดียวนะครับวันนี้ตอนนี้นะครับ วัดถ้ำแจ้งนะครับ จังหวัดลำปางนะครับ เนื่องจาก เข้าไปคอมเมนต์ ค่อนข้างจะแหวกแนว แต่ท่านก็ยังกดสติกเกอร์หัวใจให้ ถือว่าท่านใจกว้างเป็นทะเลนะครับทราย <laughs> และก็ทะเลสาบนะครับ ก็ถือว่าท่านมีเมตตานะครับ ไม่บล็อกนะครับ หรือว่ายังไม่เห็นก็ไม่รู้นะ ถ้าเรายึดนะครับ ถ้าเราเป็นคนสอนแล้วเรายึดนะครับ เราก็สอนได้แค่หมึกเปื้อนกระดาษนะครับ เราต้องใช้ญาณที่เรานะครับมีนะครับ ใครเป็นพระอรหันตมรรคอรหันตผลตอนนี้ต้องใช้ตอนนี้นะครับ เป็นพระอรหันต์ปฏิสัมภิทาญาณหรือชลภิญโญนะครับ ต้องใช้ตอนนี้ อย่ารอนิพพานนะครับ ลองเข้า ที่ท่านเข้าได้นะครับฌานหรือสมาบัติ ว่าพระองค์สมมติขึ้นมาจริงหรือไม่นะครับ อริยสัจสี่มรรคแปดขันธ์ห้านะครับ ตอนที่พระองค์ยังมีพระชนชีพอยู่นะ ทุกคำที่พระองค์พูดคือพระองค์สมมติให้เหมาะกับยุคนั้นนะครับ แล้วอรหันตผลตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะมีวิชาสองวิชาสามชลภิญโญนะครับ หรือปฏิสัมภิทาญาณจงใช้ญาณของท่านนะครับ พิเคราะห์นะครับ พิแคะนะครับ แคะแกะเกา สังเคราะห์นะครับ วิเคราะห์พิจารณา ตรวจทาน แล้วจงใช้ญาณของท่านนะครับ คิดว่าพระพุทธองค์มีอะไรจะบอกเราไหม ถ้าพระองค์อยู่ในยุคที่มีโทรศัพท์นะครับ ถ้าพระองค์อยู่ตอนนี้พระองค์จะทำอะไรนะครับ ซึ่งพวกท่านเป็นอรหันต์แล้วนะครับ ท่านจะทำอะไรก่อนที่พวกท่านยังไม่ปรินิพพานนะครับ จงช่วยกันช่วยฉุดลากขนโคไปด้วยนะครับ เขาโคเหลือน้อยแล้วนะครับ อาจารย์แดงอาจารย์วิทย์เอาไปกินหมดแล้วนะครับ เหลือแต่ขนโคนะครับ ก็คลิปนี้มาสั้นๆนะครับ ก็ขอนอบน้อมนะครับแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์นะครับ พระอาจารย์หลวงปู่ไพศาลวิสาโลนะครับ วัดสุขโตเซนนะครับ สุขโตนะครับ ท่ามะไฟหวาน เดี๋ยวมาอีก